PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสนะคะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังวันพุธสัปดาห์สุดท้ายของปี 2567 แล้วล่ะค่ะหลายๆคนเองก็คงนับถอยหลังเข้าสู่ปี 2568 กันแล้วด้วยใช่ไหมคะบางก็วางแผนว่าจะเดินทางท่องเที่ยวบางก็วางแผนเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะบ้างก็เข้าดาวอยู่หน้าจอโทรทัศน์หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ขอให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกๆท่านกันด้วยนะคะในช่วงเวลานี้แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังคะในช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกๆปีแบบนี้มักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นกับบุคคลใกล้ตัวหรือว่าบุคคลใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือว่าเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่รวมไปถึงการกระทำพฤติกรรมการฉลองในช่วงปีใหม่ด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้านี่แหละค่ะ การยิงปืนขึ้นฟ้านะคะเป็นพฤติกรรมที่อาจดูเหมือนว่าเป็นการเฉลิมฉลองหรือว่าเป็นการแสดงความสนุกสนานนะคะแต่พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยกลับซ่อนอันตรายที่ไม่สามารถมองข้ามได้ด้วยค่ะโดยเฉพาะอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากกระสุนนะคะที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเมื่อยิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนที่ยิงขึ้นไปนะคะอาจจะตกลงมาด้วยความเร็วสูงซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าการบาดเจ็บได้ หากกระสุนตกใส่บุคคลโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีบุคคลจำนวนมากนะคะก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอันตรายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้เองคุณผู้ฟังคะการยิงปืนขึ้นฟ้าอาจจะยังก่อให้เกิดความวิตกกังวลในชุมชนและผลกระทบทางจิตใจแก่ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่นั้นๆโดยเฉพาะในกรณีที่มีการยิงขึ้นในช่วงเวลากลางคืนหรือในช่วงเทศกาลที่มีการรวมตัวกันของผู้คนซึ่งก็อาจจะเกิดนะคะความรู้สึกไม่ปลอดภัยในหมู่ประชาชนรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ ที่สำคัญคุณผู้ฟังคะการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่อันตรายค่ะแต่ยังเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนปีพุทธศักราช 2490 อีกด้วยที่มีความว่าห้ามใช้ปืนในที่สาธารณะโดยมิได้รับอนุญาตโดยผู้ที่กระทำความผิดค่ะคุณผู้ฟังก็มีโทษทั้งจำและทั้งปรับรวมไปถึงต้องรับผิดชอบในกรณีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตจากการกระทำดังกล่าวด้วย การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับทุกคนในชุมชนแล้วก็ลดความเสี่ยงจากอันตรายที่เกิดขึ้นด้วย ในปี 2567 ที่ผ่านมาคุณผู้ฟังคะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการยิงปืนขึ้นฟ้าในประเทศไทยเนี่ยหลากหลายครั้งเลยนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ที่ผ่านมาด้านกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีคำสั่งนะคะสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงในอำเภอทั่วประเทศเลยค่ะกวดขันการเล่นดอกไม้ไฟเพลิงการจุดและการปล่อยพลุตะไลโคมไฟโคมลอยโคมควันและการใช้อาวุธปืนในการยิงขึ้นฟ้านะคะเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นการแจ้งเตือนภัยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีเช่นเดียวกันค่ะโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้เตือนประชาชนเกี่ยวกับอันตรายจากการยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ที่ผ่านมาโดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและอาจได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โดยเหตุการณ์นะคะที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้จับกุมนะคะการยิงปืนขึ้นฟ้าเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2567 สดๆร้อนๆเลยคุณผู้ฟัง เจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีก็ได้ถูกจับกุมนะคะหลังจากที่ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ขว้างปาของในชุมชนในบริเวณซอยวัดบุญสัมพันธ์ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้ทำการลงโทษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ฟังคะ ด้านการดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดค่ะมีกรณีนะคะว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งสังกัดสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อถูกจับกุมหลังจากใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงขึ้นฟ้าขู่การ์ดหรือว่า security หน้าสถานบันเทิงย่านทองหล่อเจ้าหน้าที่ท่านดังกล่าวก็ได้ถูกนะคะสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนและดำเนินคดีทางอาญาและวินัยอย่างเข้มงวดอีกด้วย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุจากการยิงปืนขึ้นฟ้าโดยมีการแจ้งเตือนภัยกำชับมาตรการความปลอดภัยในช่วงเทศกาลต่างๆไม่ใช่แค่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะคุณผู้ฟังเหตุการณ์เหล่านี้นะคะอาจจะเน้นย้ำนะคะถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายและการใช้สติปัญญาในการเฉลิมฉลองนะคะเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้านั่นเอง ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง PSUIC เองค่ะก็ได้นำกระแสอันตรายดังกล่าวจากการยิงปืนขึ้นฟ้านะคะไปร่วมพูดคุยในด้านกฎหมายค่ะกับดร.ภานุพงษ์เฉลิมศิลป์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยอาจารย์ก็ได้อธิบายถึงอันตรายและการกระทำผิดกรณียิงปืนขึ้นฟ้าเอาไว้ว่าการกระทำพฤติกรรมยิงปืนขึ้นฟ้านั้นนะคะนอกจากจะส่งผลกระทบต่อสังคมแล้วค่ะผู้กระทำการดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและมีโทษตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนปีพุทธศักราช 2490 โดยเฉพาะในมาตรา 15 การใช้ปืนในพื้นที่สาธารณะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่รัฐหากไม่มีการอนุญาตนะคะถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย หากมีการยิงปืนขึ้นฟ้าโดยไม่มีเหตุผลอันควรค่ะอาจถูกจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งโทษนะคะมีทั้งการจำคุกและการปรับด้วยค่ะ หากมีผู้ใดนะคะได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการยิงปืนขึ้นฟ้าผู้กระทำความผิดอาจถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายหรือทำร้ายร่างกายซึ่งมีโทษรุนแรงมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้านโทษทางอาญาผู้ฟังผู้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าโดยไม่มีเหตุผลนะคะอาจได้รับโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโทษทางแพ่งก็มีค่ะหากผู้กระทำความผิดนะคะทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายหรือบาดเจ็บผู้กระทำความผิดนั้นจะต้องรับผิดชอบในค่าเสียหายทั้งหมดด้วยค่ะ
ครับก็ในเรื่องของการครอบครองนะครับตั้งแต่ครอบครองการซื้อการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับพ.ศ. 2490 เนี่ยก็คือนานมากแล้วครับแล้วก็มีแก้ไขทั้งหมดประมาณสัก9ครั้ง9ฉบับนะครับก็แก้ไขครั้งล่าสุดรู้สึกจะปี 2543 นะครับพูดถึงในเรื่องของการซื้อก่อนนะครับตั้งแต่ซื้อปืนเราก็ต้องได้รับอนุญาตในการซื้อนะครับต้องไปขอใบเขาเรียกว่าใบป.3 ใช่ไหมครับพอซื้อมาแล้วเนี่ย ก็ต้องไปให้เจ้าที่เขาดูนะว่าซื้อปืนชนิดไหนอย่างไรตามที่ขออนุญาตซื้อไว้หรือเปล่าเขาก็จะออกใบป.4 มาให้ใช่ไหมครับมีให้ครอบครองนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะพกพาอาวุธปืนติดตัวไว้เนี่ยนะครับก็ต้องไปขออีกใบหนึ่งก็คือใบป.12 นะครับซึ่งใบนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะให้เฉพาะเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่จะนำอาวุธติดตัวไปในสถานที่ต่างๆได้นะครับ ครับก็ในเรื่องของการ ซื้อหรือครอบครองหรือว่าพกพาอาวุธปืนนะครับก็จะมีพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดแล้วก็ดอกไม้เพลิงนะครับและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. 2490 นะก็ค่อนข้างนานมาแล้วนะครับก็กฎหมายนี้ก็มีแก้ไขมาทั้งหมดประมาณ 9 ฉบับด้วยกันรู้สึกแก้ไขล่าสุดก็ประมาณปี 2543 นะครับก็คือถ้าใครจะซื้ออาวุธปืนเนี่ยก็ต้องมีการไปขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ใบอนุญาตที่ว่าก็เรียกว่าใบป.3 ใช่ไหมครับพอไปซื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่เขาทราบว่าเราซื้ออาวุธปืน ชนิดไหนรุ่นไหนอย่างไรมาตรงตามที่เราขออนุญาตไว้หรือเปล่าเขาก็จะออกใบป.4 มาให้นะครับส่วน <coughs> ถ้าใครอยากจะ พกพาอาวุธปืนนะครับติดตัวเลยเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตอีกใบหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าใบป.12 นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยออกให้กับทาง เอกชนทั่วไปนะครับจะออกให้กับใบป.12 เนี่ยจะออกให้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ
ถ้าเกิดว่าเราบังเอิญพกปืนออกไป โดยที่ไม่มีป.12 ค่ะอาจารย์ พกปืนไปในที่สาธารณะ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ไปใช้นะคะ หมายถึงว่าบังเอิญพกเนี่ยค่ะอาจารย์มี
ครับ
ความผิดไหมคะ
คืออย่างนี้ครับพกปืนเนี่ยมันก็มี ความผิดหลายแบบนะครับมีตั้งแต่พกปืนที่ไม่มีทะเบียน นะหรือเรียกว่าปืนเถื่อนนะครับก็อัตราโทษเนี่ยตั้งแต่1ถึง10 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทด้วยนะครับส่วนถ้าเกิด พกปืนของผู้อื่นที่ได้รับอนุญาตนะครับก็คือเรียกว่าปืนผิดมือเนี่ยนะครับก็จะมีอัตราโทษอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจำคุกตั้งแต่6 เดือนถึง5 ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 บาทนะครับส่วนกรณีที่พกพาโดยไม่มีใบอนุญาตพกพานะครับก็คือทำปืนติดตัวเนี่ยก็อาจจะผิดระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะ แล้วอย่างตอนนี้ในช่วงของเทศกาลเราจะเห็นบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือว่าวันเกิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แล้วก็เทศกาลปีใหม่คาดว่าน่าจะมีด้วยนะคะ เรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับ
อันตรายจากการยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะอาจารย์เป็นไงบ้าง
คือพูดถึงอันตรายของการยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนคือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วว่า ถ้าเรายิง อาวุธปืนขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยแน่นอนกระสุนปืนมันก็ไม่หายไปไหนมันไม่ออกไปนอกโลกแน่นอนนะครับมันก็ต้องตกกลับลงมาอย่างโลกของเราเนี่ยด้วยแรงโน้มถ่วงที่ว่านะครับอัตราแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันก็ มีอัตราเร่งเรายิงขึ้นไปแรงเท่าไหร่มันก็ลงมาแรงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันตรายเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนหรือทรัพย์สินได้ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตร่างกายหรือว่าทรัพย์สินอาจจะทำให้ รถยนต์หรือบ้านเรือนนะครับได้รับความเสียหายนะครับ
กรณีที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะอาจารย์มีความผิดเข้าข่ายข้อไหนยังไงบ้างทั้งเจตนาและไม่เจตนาหรือว่า
ครับ
ทำให้คนอื่นอันตรายหรือบ้านเรือนอันตรายได้ค่ะอาจารย์
ครับก็ กรณียิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาพกพาไปในที่สาธารณะอะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับคือถ้าเขาพกพาไปยังที่สาธารณะเนี่ยก็จะมีความผิดตามพรบอาวุธปืนของที่ผมเคยพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีแล้วก็ปรับไม่เกินเนี่ย 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วนกรณีที่ทำให้คนอื่นนะครับได้รับบาดเจ็บอันตรายเสียหายนะครับหรือทรัพย์สินเสียหายเนี่ยก็อาจจะผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยตามมาตรา291เนี่ยนะครับเขาก็บอกไว้ว่า ผู้ใดกระทำโดยประมาทนะครับและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10ปีแล้วก็ ปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับส่วนถ้ากระทำโดยประมาทแล้วทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับต้องจำคุกไม่เกิน3ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 60,000 บาทครับ
โทษหนักจำคุกถึง10 ปีแต่ก็ยังมีคนที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่ค่ะอาจารย์ในช่วงเทศกาลอาจจะเป็นความคึกคะนองกันดื่มสุราอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์พูดถึงโทษที่หนักที่สุดของการยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะ
ครับก็โทษที่หนักที่สุดของการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยก็น่าจะเป็น ยิงไปแล้วแล้วเป็นเขาเรียกอะไรประมาททำให้ผู้อื่นได้รับ อันตรายถึงชีวิตนะครับซึ่งโทษตรงนี้ก็อย่างที่แจ้งไปในมาตรา2 กับ 1ก็คือจำคุกเนี่ยสูงสุดถึง10ปีเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ปรับอีกนะครับเกือบ 200,000 บาทนะครับก็คือ เราคิดว่ายิงปืนขึ้นฟ้ามันอาจจะไม่ได้ผลกระทบไม่โดนใครอะไรยังไงแต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับนะมัน นอกเหนือจากโทษอาญาแล้วเนี่ยยังมีโทษทางแพ่งอีกนะครับถ้าเขาได้รับอันตรายคุณก็ต้องดูแลรับผิดชอบทายาทเขาอีกนะครับหลายเรื่องเลยตรงนี้ครับ
ค่ะแสดงว่าก็มีความผิด ค่อนข้างที่จะหลายกระบวนการ
หลายกระบวนการหลายขั้นหลายตอนใช่ครับคือผิดตั้งแต่พรบอาวุธปืนผิดแล้วก็ผิด
ออกไปอีก
กฎหมายอาญาและนี้แล้วก็ผิดทางโทษทางแพ่งอีกว่าต้องไป รับผิดชอบให้ทายาทเขาถ้าเกิดเขามีบุตรต้องส่งเสียดูแลเลี้ยงดูให้การศึกษาต่างๆครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่เราพูดเบื้องต้นเนี่ยค่ะอาจารย์เรื่องของการพกพาอาวุธปืน ทราบว่ามีข้อมูลบอกว่าคนไทยเนี่ยครอบครองอาวุธปืนเนี่ยเยอะที่สุดในอาเซียนเลยอันนี้เป็นช่องโหว่ของทางกฎหมายหรือว่าเป็นการได้มาขายไปแบบง่ายเกินไปหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ครับ คือจริงๆถ้าพูดถึงการครอบครองโดยถูกกฎหมายเนี่ยก็จริงๆประเทศไทยก็เราต้องขออนุญาตใช่ไหมครับขออนุญาตก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับตั้งแต่ซื้อครอบครองจนกระทั่งพกพาเนี่ยเขาก็มีกระบวนการขั้นตอนอยู่นะครับว่าจะต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่แต่ทีเนี้ยด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีเขาเรียกอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ใช่ไหมฮะซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ ยากต่อการควบคุมนะครับคือเขาประดิษฐ์ปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอามาใช้เนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีทะเบียนก็คือจะตรวจสอบได้ยาก ครับ
อันนี้ไม่มีกฎหมายครอบคลุมในเรื่องของปืนประดิษฐ์เลยเหรอคะ
คือแน่นอนว่าถ้าพบเนี่ยมันก็มีโทษอยู่แล้วนะครับก็คือมีโทษถึงขั้นปรับจำคุกอะไรก็ว่าไปแต่การที่เราจะควบคุมไม่ให้เขาผลิตอาวุธปืนขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับคือถึงแม้โทษมันจะสูงอยู่แล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่า มันก็ยังเห็นในตามข่าวทั่วๆไปใช่ไหมว่าอาวุธปืนไทยประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยปืนปากกาอะไรมัน ทุกอย่างมันเป็นอาวุธปืนหมดนะครับซึ่งถ้าทำขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับหรือพกพาแล้วเนี่ยมันก็มีโทษค่อนข้างหนักพอสมควรนะแต่ว่าถามว่าทำไม มันยังควบคุมได้ลำบากอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันอยู่ที่ความรับรู้ของประชาชนทั่วไปนะครับ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วค่ะอาจารย์เชื่อว่าต่อให้เราออก ข่าวไปว่ามีโทษจำคุกนู่นนี่นั่นแต่เชื่อว่ามันมีอยู่แล้วล่ะค่ะคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ได้รวมพลุตะไลหรือว่า
อ่าดอกไม้ไฟครับ
ดอกไม้ไฟใดๆเลยนะคะอันนี้เราเน้นเรื่องปืนเลยค่ะ
เรื่องปืนก่อนครับ
ให้อาจารย์เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้ามีอันตรายแล้วก็มีกฎหมายรองรับแล้วก็มี
ครับ มีกฎหมาย
โทษจำคุกที่ค่อนข้างหนักด้วย
โทษ ครับคือ เมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีออกข่าวนะเห็นว่ามีที่หาดใหญ่เนี่ยก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเฉลิมฉลองอยู่นะครับซึ่งปีนี้ก็ใกล้เทศกาลอีกแล้วนะครับ ก็มีการรณรงค์กันอยู่เรื่อยๆว่า อย่ายิงอาวุธปืน ลูกกระสุนปืนขึ้นฟ้าเลยนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลอันตรายกับไม่ว่าจะเป็นตนเองหรือผู้อื่นก็ได้นะครับอาจจะเสียหายถึงชีวิตทรัพย์สินร่างกายเลยนะครับ คือตรงเนี้ยในทางวิทยาศาสตร์อย่างที่บอกมาแล้วว่ามันกระสุนปืนมันไม่หายไปไหนนะครับมันก็ตกอยู่ในโลกเราเนี่ยแหละเพียงแต่มันจะไปตกอยู่จุดไหนเท่านั้นเองซึ่งถ้าไปตกกับบุคคลอื่นแล้วเขาได้รับบาดเจ็บอันตรายถึงชีวิตร่างกายทรัพย์สินเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วย ในทางอาญานะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคุณก็ต้องรับผิดในทางแพ่งในการเลี้ยงดูบุตรภรรยาเขาด้วยนะครับต้องส่งเสียต่างๆค่าขาดไร้อุปการะต่างๆพวกนี้ครับ
ค่ะอาจารย์เน้นย้ำเรื่องโทษอีกทีนึงค่ะว่าเมื่อสักครู่บอกว่ามันจะมีตั้งแต่5ปี3ปีหรือว่า10ปี
ครับ ครับคือโทษสูงสุดเนี่ยคือถ้ายิงปืนขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยก็คือโทษเนี่ยจะ
ค่ะ
จำโทษโทษจำคุกเนี่ยก็คือสูงสุดถึง10ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 200,000 บาทครับ
การยิงปืนขึ้นฟ้าอาจดูเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองหรือแสดงความสนุกสนานในบางโอกาสนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนำไปสู่ผลกระทบที่หลากหลายด้านเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินเพราะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการกระทำที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเมื่อกระสุนดังกล่าวเนี่ยตกลงมาเนี่ยจะไปตกที่ใดซึ่งอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการเสียชีวิตได้หากเกิดว่ากระสุนนั้นเนี่ยตกลงมาโดนบุคคลนะคะนอกจากนี้ยังสามารถทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินเช่นทำลายหลังคาหรือว่ากระจกของบ้านเรือนในบริเวณนั้นๆอีกด้วย 2 ผลกระทบทางด้านจิตใจคุณผู้ฟังเสียงปืนที่ดังในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลนะคะอาจทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือความกลัวของชุมชนนะคะการที่ผู้คนเนี่ยไม่รู้ว่ากระสุนดังกล่าวจะไปตกอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีผู้คนจำนวนมากค่ะ 3. ความเสียหายต่อสัตว์คุณผู้ฟังสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่ารวมไปถึงสัตว์จรจัดนะคะที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยอาจได้รับผลกระทบจากเสียงปืนที่ดังมากเกินไปรวมถึงอาจก่อให้เกิดอันตรายจากการบาดเจ็บนะคะถ้ากระสุนดังกล่าวนั้นตกลงมาซึ่งเป็นผลกระทบที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง 4. ผู้ฟังผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของชุมชนเพราะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าในพื้นที่ชุมชนหรือว่าที่ที่มีประชาชนอยู่จำนวนมากๆเนี่ยอาจสร้างความวุ่นวายนะคะและทำให้เกิดปัญหาด้านความสงบเรียบร้อยโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลค่ะหรือเมื่อมีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมากซึ่งนำไปสู่การเผชิญหน้าหรือปัญหาทางสังคมได้ 5 ค่ะผลกระทบต่อกฎหมายนะคะเพราะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าโดยไม่มีเหตุผลอันควรเนี่ยเป็นการละเมิดกฎหมายในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยอีกด้วยโดยผู้ที่กระทำความผิดนะคะต้องได้รับโทษทางด้านอาญาและรับโทษทางด้านแพ่งหากมีบุคคลได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว 6 ค่ะผลกระทบต่อระบบการบังคับใช้กฎหมายนะคะเพราะว่าเหตุการณ์การยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าหน่วยงานความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่าต้องใช้ทรัพยากรในการตรวจสอบและรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งอาจทำให้การปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่นั่นเอง 7 ค่ะคุณผู้ฟังความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้เพราะว่ากระสุนปืนนะคะที่ตกลงไปอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้อย่างเช่นบริเวณที่มีวัตถุไวไฟหรือพื้นที่ป่าก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งอาจก่อให้เกิดไฟไหม้และก็มีผลกระทบต่อทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อม คุณผู้ฟังคะการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เพียงแต่จะเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลในพื้นที่นะคะแต่ยังสามารถสร้างความเสียหายในทางด้านสังคมและก็กฎหมายอีกด้วยจึงควรหลีกเลี่ยงนะคะการกระทำดังกล่าวและปฏิบัติตามข้อกำหนดและกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะคุณผู้ฟังขอให้ทุกท่านเฉลิมฉลองอย่างปลอดภัยนะคะลดละเลิกการจุดพลุประทัดหรือว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินทั้งของตนเองและบุคคลรอบข้างกันด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะคะจาก thetiger.com ค่ะไทย PBS CH3 News และไทยรัฐออนไลน์กันด้วยนะคะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับ PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้าในปีหน้านะคะ 2568 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ
PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส